เรื่องที่จะเล่าให้ฟังเป็นเรื่องที่สะเทือนใจเป็นอย่างมากแม้เรื่องจะผ่านมานานแล้ว แต่ผมไม่เคยลืมเลยการแต่งบ้านที่อยู่อาศัยหรือการ แต่งร้านอาหารแนวบาหลีเคยเห็นไหมครับพวกแนวหินหินมีรูปปั้นหน้ากากแปลกๆมาตกแต่งผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบแนวนี้ก็เลยหามาจะแต่งบ้านบ้าง พยายามสืบเสาะหาของแดงบ้านแท้ๆจากบาหลีไปเดินหาตามจตุจักรบ้าง ตามที่เขาขายกันบ้างซื้อต่อจากคนรู้จักบ้างไม่นาน บ้านผมก็เต็มไปด้วยของตกแต่งแนวบาหลีที่ผมชื่นชอบมาก และแฟนผมตอนนั้นก็ชอบเช่นกัน มีอยู่วันหนึ่งผมก็เล่นคอมตามปกติแล้วนึกยังไงไม่ ไปดูของแต่งบ้านแนวบาหลีนี่แหละก็เลื่อนๆดูไปเรื่อย จนไปสะดุดตากับของชิ้นหนึ่งมันเป็นตุ๊กตาใส่หน้ากาก ลักษณะเหมือนตุ๊กตาชักใยมีสายระยงระยาง ผมเกิดอยากได้ขึ้นมาจะเอามาแขวนให้ลูกสาววัยห้าขวบดู แต่ดูราคาแล้วมันก็เอาเรื่องอยู่แต่คนขายมันเขียนว่าต่อราคาได้ ผมก็ลองต่อราคาดูเล่นๆใส่ราคาถูกๆเลยกะว่าถ้าได้ก็ดีไม่ได้ก็ช่างมัน แต่ในใจก็แอบลุ้นให้ได้หลายวันต่อมาก็ไม่มีเมลตอบกลับจากเจ้าของสักที ผ่านไปเป็นเดือนจนผมลืมเรื่องนี้ไปเสียสนิทพอนึกขึ้นได้ก็รีบเปิดเว็บไปดูอีกที ปรากฏว่ามันไม่มีแล้วสงสัยเขาคงขายไปแล้วผมก็นึกเสียใจอยู่เหมือนกัน แต่ก็พยายามหาใจช่วยใจเดียวมีเสียงเมลเข้ามาก็เลยเปิดอ่าน ปรากฏว่าเป็นเมลเจ้าของตุ๊กตานั่นเองผมดีใจมากรีบลนลานอ่าน สรุปใจความได้ว่าเขาตกลงจะขายให้ผมในราคาที่ถูกกว่าที่ผมต่อเสียอีก ผมไม่คิดอะไรมากรีบตอบตกลงและชำระเงินทันทีรอของอีกเกือบเดือน ในที่สุดตุ๊กตาตัวนั้นก็ได้มาแขวนอยู่ในห้องนอนผมเป็นที่เรียบร้อย ครั้งแรกที่แฟนและลูกสาวผมเห็นตุ๊กตาตัวนี้พวกเธอทำหน้าไม่ค่อยชอบ แฟนผมบอกมันน่ากลัวไปซื้อมาทำไม ส่วนลูกสาวนี้ไม่เอาเลย บอกป๋าเอาไปทิ้งเลยหนูไม่ชอบหนูกลัวต้องพยายามเกลี้ยกล่อมอยู่นาน สองสาวถึงยอมให้เก็บไว้ได้แต่ห้ามเอามาไว้ในห้องนอน ให้เอาไปไว้ในห้องอาหารแทน เวลาผ่านไปผมก็ยังไม่เลิกเห่อเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ถ้าวางเมื่อไหร่ เป็นต้องจับลงมาขัดขัดถูถูเมื่อผมพิจารณาอย่างถี่ถ้วน ตุ๊กตาตัวนี้น่าจะเป็นของเก่าแก่ไม่ใช่ทำขึ้นใหม่ ดูจากสีของผ้าที่เป็นชุดสีแดงสลับค่าของตัวตุ๊กตามันหมองๆมีคราบเป็นจุดๆดำๆตามอายุผ้ามีบางจุดที่เก่าจนเปื่อย ดูจากด้ายที่ใช้เย็บก็ออกสีน้ำตาลลอมเหลืองเก่าๆพวกหมุดโลหะที่ใช้ปักบนเสื้อผ้าก็หมอง มีคราบสนิมจับบางจุดแต่ที่น่าสนใจคือที่ใบหน้าของตุ๊กตา ทีแรกเข้าใจว่ามันทำจากพลาสติกสมัยใหม่แต่พอได้ลองจับพิจารณาแล้ว มันทำมาจากกระเบื้องเผาคล้ายๆพวกชามจีนหรือถ้วยสังคโลก ที่เมื่อยิ่งผ่านเวลานานเนื้อกระเบื้องจะมีลายเขาเรียกว่ามันลานที่จะเป็นเส้นๆขึ้นตามเนื้อกระเบื้องถ้าจินตนาการล้ำไปอีกมันก็ดูจะคล้ายๆเส้นเลือดบนใบหน้าคนเหมือนกันนะผมพิจารณาตุ๊กตาอยู่นาน คาดว่าอายุของมันน่าจะนานกว่าอายุของผมหลายเท่าแน่คิดในใจ โชคดีจังว่าได้ของโบราณราคาถูกเหมือนตุ๊กตาตลาดนัด ผมใช้เวลาอยู่กับตุ๊กตาตัวนั้นนานขึ้นขึ้นทุกวันจากวันละไม่กี่นาที จน กลายเป็นชั่วโมงจนแฟนผมเริ่มตัดพ้อว่าสนใจแต่ตุ๊กตาไม่สนใจลูกเมียเลย คอยดูนะจะเอาไปทิ้งผมเลยต้องวางมือจากตุ๊กตาชั่วคราว หันมาสนใจลูกเมียให้มากขึ้นทั้งที่ในใจก็อยากจะจับมันทุกนาทีแต่ไม่อยาก ทะเลาะกับแฟนเลยจำใจต้องแขวนมันกลับที่เดิม หลายเดือนต่อมาเหตุการณ์ประหลาดๆเริ่มเกิดขึ้นในบ้านผมครับ ลูกสาวชอบมาเล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงคนมาเคาะห้องตอนดึกๆแทบทุกคืน ได้ยินเสียงเพลงเสียงเด็กร้องแต่ผมกับแฟนไม่เคยได้ยินอะไรเลยคิดไป ว่าลูกคงโกหกเพื่อเรียกร้องความสนใจตามประสาเด็ก หลังจากนั้นไม่นานลูกสาวผมก็เริ่มป่วยทีแรกคิดว่าป่วยปกติธรรมดา ก็พาไปหาหมอหมอบอกไม่มีอะไรน่าห่วงแค่เป็นหวัดนิดหน่อย ก็พากลับมาพักที่บ้านแต่อาการลูกสาวก็ไม่ดีขึ้นเลย แกจะไม่อยากลุกจากที่นอนทั้งๆที่ไข้ก็ไม่มีแล้วข้าวก็ไม่ยอมกิน ขนมที่ชอบกินซื้อมาให้ก็ไม่กินตกดึกสักเที่ยงคืนก็จะตื่น แล้วลุกขึ้นมาเล่นเหมือนปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นบางทีผมนอนนอน อยู่ก็ได้ยินเสียงลูกสาวรื้อของเล่นออกมากองแล้วเล่นคนเดียว คุยคนเดียวเหมือนกับมีเพื่อนเล่นด้วยซึ่งแกไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้มาก่อน แต่ด้วยความง่วงและเหนื่อยจากการทำงานผมก็ไม่ได้สนใจคิดว่าเด็กๆก็คงเป็นแบบนี้แหละได้แต่บอกไปว่าเล่นเบาๆนะป๊ากับแม่จะนอน ง่วงแล้วก็เก็บของเข้านอนนะลูก ซึ่งเหตุการณ์มันจะเป็นแบบนี้บ่อยๆลูกสาวจะนอนตอนเช้าถึงเย็นจะตื่นมาเฉพาะตอนเรียกมากินข้าวกินนิดๆหน่อยๆแล้วก็จะรีบไปนอนต่อแล้วไปตื่นอีกทีตอนดึกๆซึ่งมันผิดวิสัยเด็กเอามากๆผมเริ่มสงสัยมากขึ้นเลยไปปรึกษาเพื่อนที่เป็นหมอเด็กเขาบอกอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ เด็กบางคนก็มีพฤติกรรมแปลกๆช่วงหนึ่งแล้วก็จะเล็กไปเองคอยสังเกตดูละกัน ผมก็เลยไม่คิดอะไรปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นเรื่อยมารามหรือเต้นดี ถ้าเหมือนการเต้นแบบชาวเผ่านะครับกระโดดกระโดดแล้วเต้นเต้น แล้วก็เอามือขึ้นมาทำท่าเหมือนรามผมตกใจมากแกไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน ผมรีบเปิดไฟให้สว่างทั่วบ้านแล้ววิ่งเข้าไปอุ้มลูกทั้งๆที่ยังเต้น อยู่ พาวิ่งขึ้นห้องนอนทันทีผมรีบปลุกแฟนมาเล่าทุกอย่างให้ฟัง ผมถามลูกว่าลูกทำอะไรไปเต้นอยู่ในห้องอาหารทำไม ลูกทำหน้างงบอกหนูก็นอนอยู่นี่ป๋าป๋ามาปลุกหนูท่าใหม่ ผมกับแฟนนี่เหวอเลยครับเหตุการณ์มันชักไม่น่าไว้ใจแล้ว ลูกผมเป็นอะไรจะว่าละเมอเดินก็ไม่แน่ผมไม่มีข้อสรุป ผมเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้แม่ผมฟังแม่ให้สร้อยพระสายสิญจน์มา บอกเอามาใส่ให้ลูกเรียกขวัญผมก็ทำตามแต่มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ลูกผมยังคงเล่นคนเดียวยังคงละเมอลงมาเต้นที่เดิมประจำช่วงนั้นผมเครียดมากๆเพราะกรรมผมยังไม่หมดนอกจากลูกจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ แฟนผมดันเริ่มมาป่วยอีกคนแต่อาการของแฟนผมแปลกป่วยเหมือนมีแค่อยู่ สามถึงสี่ วัน แล้วอยู่ๆก็พูดไม่ได้เดินไม่ได้ซะอย่างนั้นผมรีบพาส่งโรงพยาบาลเช็ค อย่างละเอียดสแกนสมองด้วยเพราะกลัวว่าเส้นเลือดจะแตกในสมอง แต่ผลก็ไม่มีอะไรผิดปกติเลยทุกอย่างปกติสมบูรณ์หมดหมอยังงงว่าเกิดจากอะไร ตรวจเลือดเพาะเชื้อที่คิดว่าจะเป็นไปได้ทั้งไข้สมองอักเสบเชื้อต่างๆนานา ผมจะไม่ค่อยได้แต่ผลคือปกติไม่ติดเชื้ออะไรเลยจนหมออายุกรรมบอก จะส่งแฟนผมไปแผนกจิตเวชแล้วกันเพราะเคยมีเคสคนไข้อาการทางจิตเวช ที่อยู่ๆก็ไม่เดินไม่พูดไม่กินคล้ายๆแฟนผมแต่ส่วนน้อยมากที่จะเจอสักคน สรุปแฟนผมถูกส่งต่อไปแผนกจิตเวชตอนนั้นแฟนผมพูดไม่ได้คือจะพูดแต่ไม่มี เสียงออกมาแต่ยังรับรู้ทุกอย่างผมเรียกชื่อแฟนก็จะกระพริบตารับว่าเข้าใจได้ รักษาอยู่จิตเวชหนึ่งเดือนอาการแฟนผมไม่ดีขึ้นเลย จนทางครอบครัวแฟนให้ย้ายโรงพยาบาลไปรักษาต่อที่กรุงเทพ ช่วงนั้นผมเครียดจนแทบเป็นบ้าเพราะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวผม ลูกผมก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมจนผมต้องติดกลอนเพิ่มที่ประตูให้อยู่สูงเกินเอื้อมถึง จะได้ออกจากห้องตอนดึกๆไม่ได้ซึ่งก็ได้ผลครับลูกสาวเอื้อมเปิดกลอนไม่ถึง ก็เลยไม่ได้ลงไปรำข้างล่างแต่กลับกลายเป็นว่าแกรำในห้องนอนเลยครับ จนผมขาดสติเพราะปัญหาประเดประดังเข้ามาจนผมหลุด จำได้เลยคืนนั้นผมลงมือตีลูกทั้งๆที่ปกติผมไม่เคยดีเลยวันนั้นผมทำลงไปได้ยังไงผมตีไปร้องให้ไปปากก็ตะโกนหยุดได้แล้ว ป้าบอกให้หยุดไงมันบ้าบออะไรป้าไม่ชอบผมตีลูกไปสิบกว่าที่ได้ จนสติผมเข้าร่างลูกผมนั่งตัวสั่นแต่ไม่ร้องเลยสักไอ้ลูกถามผมว่าป๋าเป็นอะไร ผมลงไปกอดลูกแล้วร้องไห้ไม่หยุดผมไม่ไหวอีกแล้วสติผมไม่สมประกอบที่จะเลี้ยงลูกได้ เช้าขึ้นมาผมโทรหาแม่ของแฟนเล่าทุกอย่างให้ฟังแม่แฟนบอกไม่เป็นไร เดี๋ยวจะเอาลูกมาเลี้ยงให้สักพักให้ผมสติดีขึ้นก่อนแล้วจะเอามาลงบ่ายวันนั้น แม่แฟนก็มาเอาลูกผมไปเลี้ยงให้ ผมมานั่งสงบสติอารมณ์อยู่พักใหญ่จนใจเย็นลงแล้ว ก็ลุกขึ้นไปอาบน้ำอาบท่าแล้วมานั่งหาอะไรกินที่ห้องอาหารขณะกำลังกินอยู่ สายตาผมก็เหลือบไปมองเจ้าตุ๊กตาตัวนั้นเข้าโดยบังเอิญ ผมไม่รู้ว่าผมหลอนไปเองหรือเปล่าผมรู้สึกว่าไอ้ ตุ๊กตานั่นมันกำลังยิ้มให้ผมแบบเยาะเย้ย แต่ด้วยความโง่หรืออะไรของผมตอนนั้นก็ไม่ทราบได้ผมก็ไม่ได้สนใจอะไร กินอิ่มล้างจานชามเสร็จก็เดินขึ้นห้องล้มตัวนอนแล้วหลับไปด้วยความเพลีย มารู้สึกตัวอีกครั้งเมื่อหูผมได้ยินอะไรบางอย่างอยู่หน้าห้องเสียงเหมือนหนู หรือสัตว์ตัวเล็กๆมันกำลังเดินอยู่ข้างนอกผมได้ยินเสียงฝีเท้ามันเบามาก แต่ก็ได้ยินเสียงมันมาอยู่ที่หน้าห้องผมแล้วได้ยินเหมือนเสียงกระซิบอะไร บางอย่างผมพยายามฟังแต่ไม่รู้เรื่อง มันเหมือนเสียงซุบซิบซิบ เป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้จนผมทนไม่ไหวลุกขึ้นจากที่นอนไปเปิดประตูออกไปดู แต่ก็ไม่มีอะไร ผมสงสัยว่าผมคงกำลังจะเป็นโรคประสาทแล้วมั้ง วันรุ่งขึ้นผมก็โทรไปถามไถ่แม่แฟนว่าลูกสาวผมเป็นยังไงบ้างดึกๆยังลุกขึ้นมาอีกหรือเปล่าค่าตอบที่ได้คือไม่เลยลูกสาวผมหลับสนิททั้งคืน เช้าก็ตื่นมากินข้าวมาเล่นตามปกติไม่นอนกลางวันนานๆเหมือน ตอนอยู่บ้านผมผมก็งงๆแต่ก็ดีใจที่ลูกสาวกลับมาเป็นปกติแล้ว ส่วนแฟนผมก็มีข่าวดีตั้งแต่ไปรักษาที่โรงพยาบาลใหม่ แฟนผมเริ่มกินข้าวปลาได้แล้วจากที่เคยพูดไม่ได้ก็พูดได้แล้ว และนอนทั้งวันทั้งคืนข่าวดีๆเริ่มเข้ามาหาผมบ้างแล้ว ทำให้ผมมีกำลังใจขึ้น ผมก็ยังคงอยู่บ้านหลังเดิมครับตอนนั้นไม่ได้คิดว่ามีอะไรผิดปกติ เช้าก็ออกไปทำงานเย็นกลับมาบ้านแต่ก็รู้สึกบ้านมันวังเวงเย็นๆชอบกลทั้งที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนผมยังใช้ชีวิตแบบเดิมๆโทรหาลูกทุกวัน แกดีขึ้นสดใสช่างคุยช่างพูดเหมือนเดิมไม่เคยลุกมาร่าตอนดึกๆอีกเลย แฟนผมก็เริ่มเดินได้แล้วอยู่ในช่วงกายภาพบำบัดทุกคนเริ่มดีขึ้นขึ้นแต่ ผมกลับเริ่มแย่ลงครับสุขภาพผมเริ่มแย่เริ่มป่วยแบบไม่ทราบสาเหตุ กลางคืนเวลาผมนอนผมจะสะดุ้งตื่นมาเกือบจะทุกๆ ห้าถึงสิบ นาทีตลอดทั้งคืน จนร่างกายผมเริ่มไม่ไหวเพราะพักผ่อนไม่เพียงพอไปทำงานก็เอาแต่หลับ ไปหาหมอขอยานอนหลับมากินก็ไม่ช่วยอะไรเลยจนหลังๆผมเริ่มไม่โทรหาลูกหลายวันเพราะไม่มีแรงวนแม่แฟนเริ่มสมนานายมว่าเกิดอะไรขึ้นสองผมก็เล่าให้แกฟังไปแกก็ได้แต่ให้กำลังใจว่าผมคงเครียดมาก ไปพักผ่อนน้อยอย่ากังวลเรื่องลูกมีไปเลยแกดูแลได้ทางนั้นมีคนเยอะ ผมรู้สึกว่าผมไม่โอเคแล้วตอนนี้ผมนอนหลับไม่ได้ผมไม่มีแรงทำงาน ข้าวปลาไม่อยากกินน้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็วเช้าวันหนึ่งผมตื่นขึ้น มาเปิดคอมเพื่อเช็คงานปรากฏว่าผมได้เมลฉบับหนึ่งมาชื่อมันคุ้นๆเลยเปิดอ่านดู ใจความในเมลถามผมว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมตุ๊กตาที่ซื้อไปยังอยู่ไหม ผมก็แค่อ่านแต่ขี้เกียจตอบกลับเพราะไม่มีอารมณ์จะหาอะไรสองวันต่อมา ก็มีเมลมาอีกด้วยข้อความเค็มผมชักสงสัยและมันจะอะไรกับผมนักหนา ผม เลยตอบกลับไปว่า I am fine the puppy is fine too กูสบายดีตุ๊กตาก็ยังอยู่ดี วันต่อมามันก็เมลมาอีกบอกว่าถ้าเป็นไปได้ให้ขายตุ๊กตาตัวนั้นต่อซะ ผมหัวเราะเลยบ้าหรือเปล่าอยู่ดีๆเมลข้ามโลกมาเพื่อบอกให้ผมขายตุ๊กตานี่นะ ผมเลยไม่ตอบกลับเมลของมันอีกเลยจนเวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ อาการผมก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยยังคงหลับๆอื่นๆตลอดคืนร่างกายแทบยืนไม่ไหวละ จะน็อกให้ได้ผมลางานไปเป็นอาทิตย์แล้วถ้าขาดอีกคงจะต้องโดนไล่ออก เลยพยายามฝืนสังบานไปทำงานเพื่อนผมที่บริษัทเห็นผิดสังเกตเลยมาถามผม เพื่อนคนนี้ค่อนข้างสนิทกันครอบครัวเขาเป็นพวกคนส่งเจ้าตั้งศาลดูฮวงจุ้ยอะไรแบบนั้น ผมก็เล่าให้มันฟังมันบอกว่างั้นวันเสาร์นี้ขอมันกับป้ามันไปบ้านผมหน่อยได้ไหม จะไปดูฮวงจุ้ยให้ฟรีๆผมก็ตอบตกลงไป พอวันเสาร์เพื่อนผมกับป้ามันก็มาที่บ้านผมเปิดบ้านต้อนรับแล้วคุยกันพักหนึ่ง จากนั้นป้าแกก็ขอเดินดูบ้านหน่อยจะดูให้ว่ามีอะไรดีไม่ดีแล้วป้าเพื่อนผมก็เดินเข้าห้องนั้นออกห้องนี้สุดท้ายก่อนกลับ ป้าเพื่อนมาบอกผมส่วนตัวว่าบ้านผมมีของไม่ดีอยู่อย่างหนึ่งในห้องอาหาร ให้รีบเอาไปทิ้งซะไม่งั้นจะเดือดร้อนอาจถึงชีวิตได้ผมก็ถามป้าเพื่อนว่า มันคืออะไรครับป้าเพื่อนบอกว่าตุ๊กตาที่แขวนอยู่ที่ผนังนั่นนะ ผมแทบกลั้นหัวเราะไม่อยู่คิดในใจตุ๊กตาเนี่ยนะจะทำอันตรายถึงชีวิต แต่ผมก็พยายามไม่เถียงอะไรแล้วไปส่งเพื่อนกับป้าที่หน้าบ้านพอเสร็จก็เดินเข้ามาที่ห้องอาหาร หยิบตุ๊กตาลงมาจากที่แขวนมานั่งพินิจพิจารณาแล้วพูดกับตุ๊กตา มึงเนี่ยนะจะทำกูถึงชีวิตลองดูดิตัวแค่นี้น่าจะกระทืบให้แบนเลย พูดจบก็จับมันไปแขวนไว้ที่เดิมแต่ไม่รู้ผมคิดไปเองอีกหรือเปล่า เหมือนตุ๊กตามันจะใส่ยะยิ้มให้ผมอีกแล้วและผมลืมสารแนะนำของป้า หลังจากนั้นไม่นานตัวผมก็ดูเหมือนอาการจะเริ่มดีขึ้นแล้ว นอนหลับได้ตามปกติไปทำงานได้แล้วแฟนผมก็เริ่มหายดีเดินได้ พูดได้ปกติจนออกจากโรงพยาบาลแม่แฟนโทรมาบอกผมว่า อีกอาทิตย์จะพาแฟนกับลูกกลับมาหาผมที่บ้านและผมดีใจมากครับ ที่เรื่องร้ายๆจะผ่านพ้นไปสักทีผมเริ่มถูบ้านเก็บกวาดบ้านเพื่อต้อนรับแฟนกับลูกสาว เก็บกวาดจนมาถึงห้องอาหารตาก็เหลือบไปเจอตุ๊กตานั่นอีกแล้วแต่คราวนี้ผมรู้สึก ไม่ชื่นชอบมันแล้วรู้สึกไม่อยากเห็นมันอีกเพราะอะไรก็ไม่ทราบผมเลยพูดกับมันว่าเบื่อแล้ววะ ไปนอนอยู่ในกล่องแล้วกันนะ ผมเดินไปหากล่องเปล่าที่ห้องเก็บของ ได้กล่องใส่หม้อหุงข้าวมาใบหนึ่งผมเอาหม้อหุงข้าวออกแล้วเอาตุ๊กตาใส่แทน แล้ววางไว้ที่ห้องอาหารนั่นละเวลาผ่านไปจนแฟนและลูกสาวผมกลับมา บ้านทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้ดีไม่มีเหตุการณ์อะไรร้ายๆอีกเลย จนถึงวันปีใหม่ที่บ้านแฟนผมเขาจะมีงานเลี้ยงกันซึ่งปกติผมต้องเป็นคนพาแฟนกับลูกไปทุกปี แต่ปีนั้นผมติดงานอะไรสักอย่างนี้และเลยบอกแฟนว่าเดี๋ยวขอเคลียร์งานก่อน แล้วจะตามไปอีกวันให้แฟนขับรถพาลูกสาวล่วงหน้าไปก่อนเลยแฟนผมก็โอเค จัดแจงเก็บของเตรียมขึ้นรถไปงานเลี้ยงแล้วแฟนก็ถามผมว่า กล่องหม้อหุงข้าวที่อยู่ในห้องอาหารนี้เรายังไม่เคยใช้เลยใช่ไหม ตอนนั้นผมก็ยุ่งๆเลยตอบว่าใช่แล้วซื้อมาก็เก็บไว้ตลอดเลยไม่เคยใช้ แฟนบอกงั้นขอเอาไปนะเผื่อหุงข้าวทำอาหารอะไรให้เด็กๆกิน ผมก็ตอบเอาไปเลยจ้ะโดยที่ผมลืมไปเสียสนิทเลยว่าในกล่องมันไม่ได้มีหม้อหุงข้าวแล้ว หลังจากเก็บของเรียบร้อยแฟนก็ออกรถไป ผมปิดรั้วหน้าบ้านแล้วกลับเข้ามารีบทำงานต่อให้เสร็จทันพรุ่งนี้ จะได้ตามแฟนกับลูกไปเวลาประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืนเห็นจะได้ ผมได้รับโทรศัพท์จากแม่แฟนบอกให้รีบมาที่โรงพยาบาลแถวแถว อ่างทองด่วนเลยรถแฟนผมที่ขับไปถูกชนแฟนผมเจ็บหนักอยู่โรงพยาบาลผมรีบทิ้ง ทุกอย่างคว้ารถขับไปทันทีที่โรงพยาบาลกำลังวุ่นวายกันมากกว่าจะจบเรื่องก็เกือบเช้าสรุปแฟนผมเข้าห้องผ่าตัดเพราะมีเลือดออกในช่องท้องจากแรงกระแทก ส่วนลูกสาวผมก็หนักไม่แพ้กัน ผมรอจนเช้าหมอออกมาบอกว่าแฟนผมปลอดภัยแล้วแต่ลูกสาวผมไม่รอดแต่แรกแล้ว เพราะกระดูกคอแตกและมีเลือดออกในสมองแกไม่ได้คาดเบล ตัวเลยกระเด็นกระแทกกระจกอย่างแรงจนเสียชีวิตได้ฟังแบบ นั้นเหมือนคนบ้าไม่มีสติผมร้องไห้จนญาติแฟนเข้ามาปลอบ หลังจากสติกลับมาผมก็เริ่มเริ่มถามเหตุการณ์ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรสรุปคือ มีคนเมาขับกระบะแล้วพาไฟแดงมาชนรถแฟนผมอย่างจังไอ้คนเมาก็ตายคาที่ในที่เกิดเหตุ หลังจากงานศพลูกสาวผ่านไปแฟนผมยังคงรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาล ส่วนตัวผมต้องไปสอนอไปดูเรื่องคดีความและรถ ตำรวจเอาของออกจากรถแฟนผมมาเก็บไว้ที่ สอนอ กันสูญหายและให้ผมตรวจดูว่ามีอะไรขาดหายไปไหม ผมก็ตรวจดูข้าวของมีเสื้อผ้าของแฟนของลูกสาวของเล่นเด็ก เห็นแบบนั้นทำผมน้ำตาร่วงออกมาอีกแล้วจนผมได้พบกับกล่องหม้อหุงข้าว พอผมเปิดออกดูแล้วเห็นตุ๊กตานั่นนอนกองอยู่ในกล่องสภาพ ใบหน้าที่เป็นกระเบื้องแตกคอหักหน้าหันไปข้างหลัง สภาพไม่ต่างจากลูกสาวผมที่เสียไปเลย ตอนนั้นด้วยผมนี่เย็นว่า ผมจับหน้าตุ๊กตาและหมุนคอกลับมาเหมือนมันจะแสยะยิ้มให้ผมอีกแล้ว ผมปล่อยมันลงกล่องและรีบใช้ตีนถีบกล่องให้ไปไกลๆตำรวจเดินมาถามว่าของครบไหม ถ้าครบก็เซ็นเอกสารรับไป ผมพยักหน้าบอกครบครับแต่กล่องหม้อหุงข้าวไม่ใช่ของผม คือตอนนั้นผมไม่อยากได้มันอีกแล้วตำรวจก็ให้ผมเซ็นรับของที่เหลือ แล้วเก็บกล่องหม้อหุงข้าวที่มีตุ๊กตาเข้าตู้เก็บหลักฐานและล็อกกุญแจไว้ ผมเดินถือของออกมาจากสอนอมานั่งในรถข้าพูดของป่าเพื่อนผมก้องอยู่ในหัว ให้ทิ้งตุ๊กตานั่นซ้ำมันจะทำให้เดือดร้อนอาจจะถึงชีวิตได้ ผมเอามือปิดหน้าร้องไห้โฮคิดโทษแต่ตัวเองว่าถ้าผมทิ้งไปตั้งแต่ตอน นั้นลูกผมอาจจะไม่ตายก็ได้เป็นเพราะผมเองผมไม่ฟังใคร ผมปล่อยโฮอยู่นานหลังจากนั้นผมก็กลับมาบ้านสงบสติอารมณ์อยู่นาน เวลาผ่านไปหลายเดือนจนเริ่มทำใจได้บ้างผมก็ไปเจอเว็บไซต์หนึ่ง ว่าด้วยสิ่งลี้ลับอะไรนี่แหละแล้วบังเอิญได้ไปอ่านบทความที่เขาเขียนถึงตุ๊กตา สาปแช่งของต่างประเทศสรุปคร่าวๆได้ว่าในบางประเทศถ้าเราเกลียดใคร หากหน้าตุ๊กตาสาปแช่งที่ภายในบรรจุด้วยธาตุอาถรรพ์ไปให้เป็นของกำนันกับ ศัตรูแล้วศัตรูจะมีอันเป็นไป ผมย้อนคิดถึงตุ๊กตาตัวนั้นที่ผมซื้อมา ประติดประต่อเรื่องราวมันก็มีเขาอยู่นะเลยคิดเอาเองว่าตุ๊กตาตัวนี้อาจเป็นตุ๊กตาสาปแช่งจริงๆมันอาจตกทอดกันมาไม่รู้กี่ชั่วอายุคนแล้วจนมาถึงมือฝรั่งคนที่ขายให้ผมแล้วมาถึงผม คนที่ซวยที่สุดผมหาเรื่องเข้าบ้านตัวเองแท้ๆผมเสียใจน้ำตาไหลพรากอีกครั้ง ป้าขอโทษป้าทำให้หนูต้องตายแล้วผมไม่เคยให้อภัยตัวเองเลย ถึงเวลาจะผ่านมานานแล้วก็ตามผมยังจำเหตุการณ์ทุกอย่างได้ดี ผมซื้อบ้านใหม่ทุกตุ๊กตาทุกตัวไม่อยากเห็นสภาพเก่าๆอีกแล้วและแบ่งผมจะไม่ซื้อตุ๊กตาไม่ว่าจะใหม่หรือเก่าอีกว่าไปตลอดชีวิต ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมรายการของเรา ทางเราจะนำรายการดีๆมานำเสนอท่าน หากท่านชอบอย่าลืมให้กำลังใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมา